ครับนักแข่งเตะนักแข่งฟอนต์โอ้ยกระโดด แนวตั้งที่ก็บอกว่าร้ายกาจที่สุดโอ้ยยังใจเย็นอยู่ครับทางด้านของพลเอกซ้ายล้วนๆมาเตะสูง
พลเอกครับโอ้โหแลกกันคนละทีครับกำปั้น
เชี่ยไปด้วยครับ
อ้าวเจอเจอหมัดหนึ่งสองครับพลเอก
สายศรีสะเกษอ้าว หวดไปครับหวดไปไม่หวดไปมวนแรกกับปั้นไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับ ลูกนำล่องเข้าไปนะครับ
โอ้โหเนี่ยนะครับซ้ายหนักๆต้องมาแล้วครับ
นี่ครับนักแข่งเตะนักแข่งฟอนต์โอ้ยกระโดดสองชั้นพรชัยเขาแก้วนะครับ
โอ้โหหมัดขวามาอีกแล้วครับ
โอ้โห
ไปเข้าไปนี่ไม่สะทกสะท้านครับโอไดโอ้ยหนึ่งศอกกลับอีก
โอ้ยดึงศอกกลับอีกครับไม่มีเต้นไม่มีตะลิดที่โอ้ยเจอหมัดขวา
นี่ครับโอ้โห spinning back kick ครับถ้าภาษาฝรั่งเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับของเราก็เรียกหมุนตัวเตะเลยครับ
โอ้ย โอ้โห
ปาดแก้มไปครับลูกนี้ นี่ครับซ้ายอัดเข้าไปครับโอ้โหบริเวณท่อนแขนครับ ก็เรียกว่าฝากออมทรัพย์มาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
โอ้รับแบบนี้ไม่มีดอกไม่มีต้นครับมีแต่ช้ำครับดูครับ นี่ไปเพิ่มเติมอาวุธหน่อยนี่น่ากลัวครับร่างกายแข็งแกร่งมากครับโอได ศอกกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดิน นี่ครับแต่ดูศาสตร์ดูศิลป์ต้องดูมวยช่องแปดครับมีลูกไม้แม่ไม้ ไม่มีเกมการพนันครับอาวุธล้วนๆครับขอบคุณ FC หน้าจอนะครับ เหนือกลางใต้อีสานออกตกรวมถึงต่างแดนด้วยครับหลายๆคนติดตามเราอยู่ แม่
บริเวณท่อนแขนครับ ก็เรียกว่าฝากออมทรัพย์มาตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
โอ้รับแบบนี้ไม่มีดอกไม่มีต้นครับมีแต่ช้ำครับดูครับ นี่ไปเพิ่มเติมอาวุธหน่อยนี่น่า
Winner from the red corner Thailand พลเอกพิกรองแสง เอ็กซ์ตร้าโคครับ เป็นผู้คว้าชัยไปใน